โอ้ย โอ้ยโอ้ย มอนเกาะมักมวยเนี่ย จ้ามายิงก้อยที่ไอล่ะจ้ามายิงก้อยที่ไอล่ะ โอ้พอ คนเล็กนี่ คนเล็กนี่ คนเล็กๆนี่คนเล็กๆของพ่อนี่คนเล็กๆของพ่อลูกสาวพ่อคนนี้ลูกสาวคนเล็กของพ่อ ไล่พี่ดำไล่พี่ดำทำไมพี่ดำเล่นด้วย อย่าไปไล่เขา ห่วงพ่อ ทำไมห่วงพ่อเฮ้ยเด็กคนนี้นี่ ห่วงพ่อ
พี่ดำไม่ออกจากพ่อเลยนะคะวันนี้
โอ้ยหาไว้เยอะๆพี่ดำมาใกล้พ่อไม่ได้
สงสัยจะไปตัดหญ้ากับพ่อด้วยนะคะวันนี้
พี่ดำ ดูสิไล่ไล่พี่ดำ
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะพบกับเราช่องขุนช้างสะพานบุญนะคะ
โอ้ดำทำไมลูก อืมอืมเอาพ่อ
วันนี้ตอนเช้าๆนะคะ พามาเล่นกับน้องใบบุญนะคะ
รักมันแน่ใครจะไม่รักมันคนนี้เนี่ยรักมันที่สุดในโลกเลยครับคนนี้ พูดคนไม่รักมันคนนี้นี่ พูดคนไม่รักมันเลยคนนี้นี่ ใครจะไม่รักคนนี้ใครจะไม่รักมันรักที่สุดในโลกเลยแหละ โอ้ยเยี่ยมเลย ไม่อะไร อะไรดำ
ไล่พี่ดำ
ช่วยดำนะ อะไรดำ
เอ้ ย
ไม่ต้องไล่ให้ดำเล่นด้วยอู้ไอ้บุญนี่ ดูเหมือนก็มาช่วยไล่ด้วยมาช่วยไล่ด้วย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดำเจอศึกหนักเลยครับวันนี้
โอ้โห
ห่วงพ่อถอยพ่อของฉันหยุดนะอย่าเข้ามานะ นี่พ่อฉันคนเดียวนะ เอ๊ะลูกค้าหลังเอ๊ะเอ๊ะลูกสาวอะไรรู้มากจังคนนี้เนี่ย เด็กคนนี้ทำไมมันรู้มากจังเลยวะคนนี้วะ ไม่ให้ใกล้ไม่ให้ไม่ให้ไปใกล้ดำโอ้ห่วงพ่อไว้เด็ดดำดำไม่มีทางเข้าใกล้หรอกดำเองไปเลยดำ ไม่ยอมโอ้ ดูสิดูใจดำดูสิดูมากันพ่อไว้สิมันเข้าใกล้ดิ โอ้ดำโอ้อะไรอีก ผมไม่ให้ไม่ให้เลยไม่ยอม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 ห้ามมาเลยดูดิดูกันพ่อไว้ที่ไม่ให้ดำเข้ามาใกล้ดิดูสิ
โอ้วันนี้ พี่ดำไม่ยอมไม่ยอมออกเลยนะคะวันนี้
ดำก็ไม่ยอมเหมือนกันนะดำก็จะแย่งพ่อโอ้ดำ ใบบุญเขาไม่ให้เข้ามาใกล้ตรงละ ดำ ใบบุญเขาไม่ยอมเลยโอ้ยไม่ไม่ยอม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 เนี่ยอย่ามาใกล้พ่อฉันบอกไปเลยไปเลยฉันไม่ยอมบอก เนี่ยครับ ความเสียรู้ของใบบุญนะครับ ห่วงพ่อมากครับดูครับห่วงมาก ห่วงพ่อดูครับยืนอ้อมเลย การฆ่าไว้ไม่ให้มาใกล้พ่อเลยใบบุญดำว่าเอ็งว่าอะไรกับพ่อนักหนา บอก ให้พ่อมาคุยกับฉันบ้างสิใบบุญบอกไม่ยอมฉันไม่ยอมหรอก ดำเองทำแบบนี้ไม่ถูกนะเขาบอก ดำ เนาะใครงูน้อยอะไรนี่
แม่เหมยมาจัดการแล้ว
โอ้พ่อหนูอยู่นี่โอ้อยู่นี
แม่เหมยมาจัดการแล้วดาวออกมาแล้วลูกลูก
่
เฮ้ยแม่เหมย
ดำลงไปไปไล่ดำไปหมดแล้ว
แม่เหมย โอ้ดำของเราวันนี้เป็นไรไม่รู้นะคะ
ไอ้บุญบอกพ่อช่วยหนูด้วยพ่อ แม่ช่วยหนูด้วยเนี่ยดำจะแย่งพ่อไปแล้ว ดำ ดำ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  อ๋อหนูอยู่นี่พ่อ โอ้อยู่นี่เหรอ อ่ะดำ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  ดำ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 
น้องใบบุญห่วงพ่อ
พ่อหนูอยู่นี่โอ้อยู่นี่ โอ้อยู่นี่อยู่นี่โอ้อยู่นี่โอ้รักหนูเลยโอ้ยนี่คนอ้อนเนี่ยคนขี้อ้อนนี่ เป็นช้างขี้อ้อนมากเลยรู้ไหมเนี่ยโอ้ โอ้ไล่ดำดูช่วยกันไล่ดำไปสิทั้งแม่ทั้งลูกดูสิดูสิ มาช่วยไล่ดำอะไรโอ้มาเตะดูพ่อมาเตะอะไรพ่อแต่เช้าจังเลย โอ้บอกพ่อโกรธใส่พ่อ เหมือนบอกว่าทำให้ไม่ถูกต้องเตะซะเลย โอ้จะมาเตะอะไรพ่อ มาเล่นดำนี่กับแต่ดำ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  ดำ ดำ โอ้หนูอยู่นี่โอ้อยู่นี่โอ้โห เห็นแล้ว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 โอ้ไม่ให้เล่นกับดำเลยได้นี่ให้เล่นกับหนูอย่างเดียวเลยได้นี่
เจ๊เหมยหาทางไล่น้องดำนะ
อ่ะดำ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 
ดูเจ๊เหมยพอใจแรงอะพ่อ
ดำ ดำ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 
พอเจ๊เหมยหันหลังแล้ว
อะไร โอ้เบียดเลย ต้องใช้ไม้ตายแล้ว ใช้ไม้ตายเตะใส่ดำเลย
เตะ เตะพี่ดำแล้ว ไม่เอากินนมดีกว่า
ไอ้บุญโอ้ไม่พอใจ
ว่าโกรธใส่พ่อแล้ว
ไม่พอใจไม่พอใจอย่างมาก
โกรธพ่อแล้วพ่อเล่นกับพี่ดำ
คือตอนนี้กำลังดูดนมอยู่ มารบกวนอะไรฉันเนี่ย
ไม่เอา ไม่เอากินนม
ไม่เอา อะไรเจ๊เหมยก็เพราะเจ๊เหมยเหมือนกันนะเนี่ย
กิน เจ๊เหมยห่วงนะคะ
นี่เหมย รู้ว่ารักนะรู้แล้วแหละ ทำห่วงมากจังเลยฮะห่วงพ่อปะล่ะ โอ้ห่วงดำนี่ก็ห่วงดำเหมือนกันนะนี่
กินนมแล้วนะคะ ถ้าน้องใบบุญกินนมนะคะพ่ออย่ากวนหนู
ใบบุ ญ โอ้ มันเตะอย่างเดียวเลยนะนี่ แล้วดูดนมกวนไม่ได้เลยนะ
โอ้โหเปลี่ยนท่าแล้วนะคะเปลี่ยนท่าแล้ว
ใบบุญเอ๊ะ ทำไมมันร้ายจังเลยเนี่ย ออกมาแล้วมาทำอะไรกัน โอ้ยเด็กคนนี้นี่
ดูน้ำนมไหลเต็มปากเลย
ทำไมมันน่าตีกันโอ้ยดูมือสิ
นี่เตะแล้วนะ
เตะเลย เออให้เขามาเล่นด้วยโอ้ห่วงจริงๆนะนี่ดูสิดูสิ ดูห่วงดำสิดูไล่ดำที่ดำไม่มีที่ยืนเลยดำเนี่ยอ้อมแล้วดูสิเตะขาหลังอีก
ดำออกมาแล้วลูกดำออกมาแล้ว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 นั่นเตะแล้วเตะดำออกโอ้
ดูสิไล่ดำ ดูไล่ดำแล้วไม่ให้ดำเข้ามาใกล้พ่อครับทั้งแม่ทั้งลูก
ออกมานี่ลูกออกมานี่อย่าไปนะคะอย่าไปพี่ดำไม่ต้องไป
เออทั้งสองเลยเนี่ยห่วงพ่อมาก
ดำมานี่มานี่มาหาแม่หน่อยมา โอ้
ห่วงพ่อห่วงพ่อ
โหเล่นแล้วเล่นกับพ่อได้แล้วพี่ดำออกแล้ว
โอ้
อืม
พี่ดำมามาหาพ่อไม่ได้หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่เป็นไรไม่ยอมไม่เป็นไรเล่นกับพ่อก็ได้โอ้ลูกสาวพ่อ โอ้ใครจะแย่งความรักมันไปได้เนาะมันกูคนแย่งความรักจากมันไปคนนี้นี่นี่มันไม่ใช่ธรรมดานะเด็กคนนี้เนี่ยไอเด็กคนเล็กๆเนี่ย
ดำ
เด็กคนนี้เนี่ย ครับผมวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องขุนช้างสะพานบุญนะครับอีกทางหนึ่งครับวันนี้ก็เป็นคลิปสนุกๆตอนเช้าๆครับที่ความรักของใบบุญที่มีให้พ่อนะครับห่วงมากๆครับทั้งเจเหมยเหมือนกันครับพี่ดำเข้ามาใกล้ไม่ได้ครับอันนี้ไม่ใช่เป็นการแสดงครับเป็นความเป็นจริงเลยครับพี่ดำเข้ามาเล่นด้วยเจอแต่เช้าเลยครับเตะการคอครับกระเด็นเลยครับ วันนี้ก็ฝากกดใจกดแชร์ครับฝากกดติดตามวันนี้ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีก็ฝากเข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอให้ท่านมีความสุขมากร่ำร่ำรวย พักผ่อนกับวันหยุดอย่างมีความสุขนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ๊หมวยสวัสดีค่ะด้วยนะคะ